สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับผมพอๆกับบ่าวนอนนา ชาแนล นะครับเนาะ เอ้ย เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ รถเครนมาแล้วครับ ของเขามาส่งครับดีท็อก มื้อนี้ดีท็อกมาส่งนะครับมื้อนี้ ผลิตภัณฑ์ดีท็อก เอ่อโอ้มาแล้วรถเครน มาแล้วครับรถเครน แทงน้ำครับผมมาเฮ็ดแทงน้ำเนาะครับเนาะ โอ้ใส่รถเครนที่มันยก
เหล็กใหญ่คักเนาะ
ฝนตกฝนตก สวัสดีครับสวัสดีครับคุณ น้องอ้วนนะครับ กะ เพิ่น มาเนาะพี่น้องมา ย้ายเครนมาอันนี้ก็สิ อ่า ติดตั้งแทงน้ำเนาะครับเนาะย้ายจากหม้องสิเฮ็ดสระว่ายน้ำ ก็คือ เอ่อใส่ รถเครนมายกเนาะครับเนาะ สวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนเด้อครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวนอนนา ชาแนล นะครับ เอาว่ามันสั่งทางไหนสั่งหน่อยตัวนี้
ฮะ
ว่ามันสั่งทางไหนสั่งหน่อยตัวนี้
สวัสดีครับพี่หน่อยสวัสดีครับ เอาเบิ้งสร้างพี่หน่อยตั้งประป่าไม้เฮาประป่าแสงทองฟินแลนด์ก็คือต่อของนี้เลยครับผมตัวเขาต่อของมังกรแล้วเปล่า
อืม เออ
ทุกอย่างเข้าเหมือนเดิมที่ว่าติดตั้งใหม่
อันนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่มาใหญ่ขามามันบ่นี่
กำลังต่อขาอยู่ แมนแมนแมนอันนี้อันนี้เทิงนี่จะเทิงให้ขาใหม่เลยเพราะว่ามันมันมันต่ำนะปกติแทงให้เทิงนะ
เออ แท่งเขาเปลี่ยนบ่นี่แท่งถังถังเขาเปลี่ยนอยู่บ่ถัง
แมน ทุกอย่างเหมือนเดิมหมด
ถัง
ก็เบิด
ถังเขาเปลี่ยนอยู่บ่
บอบอก็เบิด
โอ้
แค่ว่าเห็ดขาใหม่คือว่ามันต่ำนะต่อขาขึ้นไปสามเมตร
เออ
ต้องตายนะพี่น้องเขาว่าฝนตก
เอาไอ้ถังบ่ ลงถึงให้น้าเพิ่นบ่ถัง
บอบอบออย่าง
อืม
มิตรยาเลยครับ
แม่นแม่นบ่ล่ะ
เบิ่งแล้วเบิ่งแล้วมิตรยา
<laughs>
เบิ่งแล้วเบิ่งแล้ว
ไปหลังคือสิบ่ว่าเนาะ
บอบอบอ แต่หญ้ามีแต่หญ้าอันนี้อยู่ท่อนบนท่อนบน
อืม
ท่อนบนท่อนบน
ก็ใหญ่นะครับเนี่ย ใหญ่แท่งมา ใส่อย่างเดียวนี่เพิ่นก็เช็ดขาแม่นบ่ เช็ดขาขึ้นสูง
หาต่ออีกสามเมตรโดดเพราะว่ามันจะต่ำนะกำลังต่ออยู่
อืม
กำลังเร่งเร่งวิศวะอยู่พี่น้อง
อืม กะนี่แหละครับพี่น้องเปลี่ยน หม่องแทงน้ำนะครับเนาะอันนี้ก็หลังคา หลังคา แท่งนะครับ อืม อันนี้ก็เดี๋ยวสิติดตั้ง ส่วนห้องพัก อุ้ยห้องพัก
เห็นแต่หยาเนาะเนาะ
ห้องพักห้องพักฮอดไสแล้วเนาะห้องพัก มาเบิ่งห้องพักพี่น้อง สวัสดีครับขอมาแล้วกดไลค์กดแชร์บ่าวหน่อยนะครับ โอ้ปูกระเบื้อง โอ้ยปูแล้วก็งามขึ้นเว้ย บ้า อืม ปูแล้วก็คืองามขึ้นแท้ๆ
ครับอดเอาครับวันที่สิบนี่ก็มีแห้งหลายเติบแล้ว
บ่ โอ้
แล้วไป
ไฟหนึ่งอ่ะติ
ขาดแต่ประตูเพิ่นนั่นล่ะ
โอ้ประตูโดนมาได้ครับประตูบานนี่
เที่ยครับเพิ่นบ่ลงโตยนบ่มีใส่
โอ้
แต่ว่าหน้าต่างเสียคนเราสิเข้ามาแล้วประตูมันใส่ใหญ่นะครับ
โอ
มันบ่มีผมถามกับเพิ่นหมดซุหม้องแล้ว
้ ประตูประตูประตูได้เชียวกระจกหรือเหล็กนี่ไอ้ไม้
ไอ้ทีมงานเพิ่นก็ว่าบ่อยากได้เป็นกระจกอยากได้เป็นพวกบาน ยู พี วี ซี จังซี้
โอ้
บ่เป็นบานไม้มันก็ใหญ่ใส่เฮา
โอ้โอ้
ตะกี้ผู้รับเหมาเขาเฮ็ดไว้นั่นมันเมตรสิบผมโทรหาไอ้คอนโฮมไทยวัสดุ
โอ้ ก็ใหญ่โพดอะเนาะ
ครับมันมันถ้ามันเป็นกระจกมันตัดใส่ได้อยู่แต่ว่าเพิ่นบ่เอากระจกแล้วบาดสิมาเอาเป็น
อืม
บานไม้บานหยังใส่บานมันสิแก้เกมแนวใดจังว่า
น่าจะ น่า น่าจะเฮ็ดพื้นน่าจะเฮ็ดมาตรฐานไว้โลดเนาะ
คุยกับเพิ่นบ่ทันลง
มันจั่ง บ่เปลือง ไฟนี่แล้วล่ะครับพี่น้องก็
บานนี้มันใหญ่กว่าครับ
อืม
มันมีห้องเก็บแล้วอยู่ห้องนี้ผมก็เฮ็ดแล้วเพิ่นล่ะ ขอไปเบิ่งแล้วครับ
อืม
เรียบร้อยแล้วฟืนไฟสามารถถ่ายได้หมอทั้งกรุงเทพฯเดียวมา
น่า เก็บเนียนดีเก็บเนียนดี
เดี๋ยวเดินมองแบบเรียกน้อยเท่านั้นล่ะ
เนี่ย อืม
เดี๋ยวรายละเอียดนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่า ประตูกับหน้าต่างมันใส่ได้มันต้องเลย มันจะกี่แล้ว
เป็นขนาดนี่นะขนาดใหญ่ ใหญ่ใหญ่กว่าปกติ
ใหญ่หมดแล้ว เมียสิเขาเฮ็ดไว้พวก
อืม
ผมก็เลยได้เฮ็ดไปตามเขาเขาพาเฮ็ดให้
อืม อันนี้ก็ไฟเฟยก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วเหลือแต่เดินเข้ามาเมน
เฮ็ดแต่ละหมอ มันกันเขาก็ทั้งหลังคาผู้รับเหมาสุดนั่นไปสิ
หม้อนี่ติดห้องละโตแม่นบ่ครับ
ได้ครับ
หม้อนี่ติด
แม่นครับทุกทุกห้องเลยครับ
อืม โอเคโอเคโอ้ฝน ฝนมาสาด อันนี้ก็ฉาบทาสีนะฝ้าก็แล้วเบิดแล้วครับพี่น้องไว
ฝ้าฝ้าแล้วหมดแล้วครับงานฝ้าแล้วหมดแล้ว
ไวอยู่ ไวอยู่ข้างยังเต็งบักโดนหนึงบ่แล้วอันนี้เทียฝ้า
บ้าน เหลืองานทาสี
อืม
แล้วในสองมือนี่ล่ะข้างนอกข้างใน
ก็ ปัญหาใหญ่เนาะปัญหากระตูประตูกระจก
ถ้าว่ากระตั้งนี้ได้แล้วครับกระตั้งได้แล้วเหลือแต่เสาแก่ที่ตัดมาใส่
อืม อืม
ถ้าว่าเหลือแต่ประตูเอานี่สิผมเกินยากอีก
เอาเอา
บานใหญ่สุดมันมีแค่เก้าสิบเนี่ย
อันนี้เท่าไหร่อันนี้
อันนี้เมตรสิบครับ
เมตรสิบ <laughs> โอ้ยสามสิบ
บานผมถามก่อนเพิ่นเมืองแล้วเพิ่นอยากได้ในเขียนประมาณอยู่วังสี่พัน
เออ
ผมถามมันบ่ค่อยมันบ่มีแม่ปานนี้สี่พันบ่มีเลย
อืม
บ้านจังว่าสิถามเพิ่นเบิ่งเพิ่นบ่ทันว่างแต่ว่ามื้อเพิ่นอยู่อยู่
อยู่อยู่ครับเดี๋ยวก็เที่ยงเที่ยงนั่นแหละครับเพราะว่าเพิ่นก็เขาก็มาลำเมื่อคืนก็
ช่วงเที่ยงๆก็เลยสิเอิ้นเรามาสอบถามกันว่าสิ
มาฮอดมาฮอดมื้อเช้าก็เกือบเช้า
ก็ผมสิว่าเพราะผมเฮ็ดแล้วแล้วบานไก่อิหยังมันมาเข้าไปมันสกปรกนะมันก็เลยสิแล้วบ่เป็น
อืม บ่แล้วเป็นจักเที่ยเนาะคือว่าเทิงฝุ่นเทิงหยังนำนั่นล่ะครับ
แม่นครับ แม่นครับมันต้องเฮ็ดจุ่มดีแล้ว
มัน บ่มีประตูบ่หยังก็ส่ำได้เช็ดได้ปัดได้กวาด
อืม ล็อกไว้ความหมายแม่นบ่ครับ
แม่น
คนมันก็เข้าได้ออกได้ถ้าล็อกไว้มันก็สะอาดไปเลย
มื้อนี้ก็เดี๋ยวได้บทสรุปอยู่ดอกครับมื้อนี้เพิ่นก็น่าสิเอาให้มันแล้วล่ะ
ถ้าเฮ็ดก็ติดต่อเพิ่นได้สิ เอิ้นเพิ่นลงมาคุยกัน
เดี๋ยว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 บอกให้ครับ
ว่าสร้างสร้างไว้ลงมาหารถสิช่วงช่วงระหว่าง
อ๋อ ได้ครับอันนี้ไฟก็ติดเรียบร้อยแล้วนะ
พอบินบินก็อยู่นำผมว่าเอาให้เพิ่นอยู่
อ๋อ
สี่เพิ่นเที่ยโชค
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งให้ครับ เดี๋ยวแจ้งมันให้จะได้มันจังแล้ว
ว่าถามเรียกคนอยู่
<laughs> มันจังแล้ว เนี่ยครับพี่น้องสั่งเพิ่นก็ ติดตั้งก็เฮ็ดทาสีก็คืบหน้าไปเร็วเติบอยู่ครับนี่ เร็ว สวัสดีครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ เอ่อ นี่สีเดี๋ยว เดี๋ยวจักหน่อยครับเดี๋ยวจักหน่อย เอ่อเดี๋ยวไปเบิ่งเอ่อ ไปเบิ่งของมาส่งนะครับเนาะ อันนี้เพิ่นก็ปูกระเบื้องนะครับสั่งเพิ่นก็ปูกระเบื้องก็ เฮ็ดอันนี้คือโอ้อันนี้ขา อันนี้ก็สิเป็นขานะครับเนาะ ปูกระเบื้องก็ห้องน้ำก็ เหลือบ่กี่ห้องครับเหลือสี่ห้อง สี่ห้องปูกระเบื้องนะครับเนาะก็ น่าจะแล้ว โอ้เก่งเก่งโอเคโอเคพี่น้อง อืม อันนี้เฮ็ดขาห่านเนาะครับ เฮ็ดขา เชื่อม เชื่อมเชื่อม เชื่อมขาไอ้ ขาแทงน้ำเนาะครับเนาะเชื่อมขาใหม่ ขาใหญ่กว่าเก่า สูง นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศแสงทองฟินแลนด์ฝนตกครับโอ้ยดำนา อืม อ่าอันนี้เป็นไร่นาไอ้อันนี้นะครับเนาะ ยายไซ ยายไซ คิดฮอดบ่พี่น้องคิดฮอดบ้านบ่เห็นดำนาแล้วคิดฮอดบ้านบ่พี่น้อง นะครับวิถีชีวิตดำนาปีนี้ปกติก็หว่านล่ะครับผมแต่ว่า ก็คือ มันโถมไอ้อันนี้นะพี่น้องโถมไอ้ ฝนมันหลายมันก็เลยต้อง ดำเอาครับน้ำมันหลายมันหว่านยากของบ่าวนอนนาก็ตายบักหลายหนึ่งครับพี่น้อง รถเข็น ตอนนี้ก็ มาเตรียมย้ายแล้วครับฝังหลักแล้วก็เดี๋ยวเฮ็ดอ่าเพจวางแล้วก็เดี๋ยวสิยกไป ยกขามันไปวางให้เนาะครับเนาะไปวาง อันนี้ก็ รถเครนเนาะ มื้อนี้ทีมงานก็สิไปทำการแสดงอยู่สารคามเนาะครับเนาะ ก็บอสเพิ่นก็กลับมา บ้านมาพักผ่อนเดี๋ยวก็สิออกไปหา อ่า น้องนาริตาเนาะครับเนาะ ว่าสิออกไปกินข้าวเล่นกับน้องนาริตาอยู่ เออ สั่งหน่อยกับเบิ่งถ่านะครับเนาะ ร้อนอากาศร้อน
รอดฐานอีกประมาณครึ่งชั่วโมง
เห็นมันเสื่อมแก๊ดๆอยู่
เนี่ยนะฐานเพราะที่มันต่ำผมก็จะอยู่สูงนะ ก็เสียดันขึ้นเพิ่ม
โอ้
สามสามก็คือสามเมตรจังสูงแน่นะ ทางหน้าพักกันหามากกว่าทางเราเลย แล้วไปรุ่นแล้ว ให้รุ่นหามากเลยดิ
มาแล้วค่ะรอดูอยู่ค่ะกำลังใจให้บ่าวนอนนาแสงขอบคุณหลายๆครับ คุณนิตยานะครับขอบคุณหลายๆครับ ก็เฮ็ดฐาน ฝนก็สิตกครับต้องฟ้าวเฮ็ดครับเพราะว่า เอ่อ มัน พายุเข้าเนาะครับเนาะพายุเข้าช่วงนี้ก็ต้องฟ้าวเฮ็ดครับพี่น้อง หวังว่าสิบ่ตกเนาะฝนก็เลย ถ้าตกแล้ว เฮ็ดหยังก็เฮ็ดยากครับถ้าฝนตกมานี่เบิ่งน้ำก็เซาะเซาะเซาะพังลงซุมื้อซุมื้อครับ ขอบคุณหลายๆครับคุณนิตยานะครับ ครับพี่น้องเพิ่นเฮ็ดไป เดี๋ยว ไปเบิ่งดีท็อก วันนี้เพิ่นมาส่งดีท็อกครับแล้วแล้ว เดี๋ยวไปเซ็นเอกสารให้เพิ่นก่อนครับอ่า ดีท็อกดีท็อกนะครับผู้ใดสนใจดีท็อก ก็ เสร็จแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวเซ็นให้ สักครู่สักครู่
รุ่นเล็กสิบแปดลัง รุ่นใหญ่แปด
เล็ก
แล้วก็เศษเศษปลายยี่สิบกองใหญ่อยู่นี่กะกับสามสิบกองน้อยอยู่นี่จ้ะ
อ๋อ อืม
นี่เศษปลายจ้ะ
พันสองทั้งหมดพันสองครับเนาะ โอเคครับ บอกให้พี่ลุงผลิตต่ออยู่แหละครับ <laughs> แม่นครับแต่ว่าบ่ฟ้าวนะครับก็ค่อยๆไปเพราะว่า มันสิมีไอ้โปรอยู่นะครับ ครับผมเพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดไว้ได้เลยครับเพราะว่า เผื่อมันฉุกเฉินปากกามีปากกาอยู่ครับ <laughs> ครับเฮ็ดสต็อกไว้โลดครับก็
ภายในมือเดียวนี่เฮ็ดหมู่บ้านประตูกับวุ่นวายเฮ็ดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันโอ้อย่างนี้บ่
นะนั่นน่าแรงแม่พนะเฮ็ดเลย จ้ะ
เฮ็ดเฮ็ดบอกเพิ่นไว้แล้วล่ะครับ
ค่ะ จ้ะ
ครับผมอันนี้
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ผู้ใหญ่บ้านเนาะครับเนาะ
ค่ะ อันนี้ฝากให้ผู้ใหญ่บ้านเป็นใบกำกับค่ะ
โอเคครับผมครับครับเดินทางเลยครับขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ ค่ะ ฝนก็ตกดีให้เนาะ
โอ้ยเฮาก็ตกนี่แหละครับ แม่นครับจนเขาสิตาย ครับพี่น้องก็ ช่วงนี้ก็ช่วงนี้ก็หลายงานจักหน่อยนะครับพี่น้อง หลายงานจักหน่อย อันนี้เพิ่นก็มาส่งนะครับมาส่ง ของมาส่ง ไอ้ ดีท็อก มาส่งดีท็อกนะครับ ของก็จนสิเบิดแล้วพี่น้อง ขายดีครับ ขายดีมากๆเอ่อ เอกสารไว้ เดี๋ยวก็จักหน่อยครับพี่น้องเดี๋ยวก็สิไปเอ่อ จักหน่อยก็สิไป ล้างรถให้ ที่บ้านนะครับเดี๋ยวสิเอารถไปล้าง ก็ บ่น่าจะใช้งานครับเดี๋ยวสิเอารถไปล้างก่อนเดี๋ยวฝนสิตก ขอบคุณพี่น้องสุขุทุกคนเด้อครับแชร์ให้บ่าวนอนนา นี่ครับพี่น้องบรรยากาศตอนนี้ก็สักหน่อยก็เบิ่งก็แยงถ่าเนาะครับเนาะ เบิ่งแยงซอยกันตอนนี้ เป็น หูเป็นตาพ่อบ้านครับ สำหรับช่างน้อย บ่าวนอนนากะเฮ็ด รอบๆหนึ่งก็ซอยกันอยู่เนี่ยครับพี่น้อง สามบอสบ่ว่างก็ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้บอส เป็นธุระให้บอสตอนนี้ก็ทาเชื่อมอยู่นะครับเชื่อมฐานอยู่ เชื่อมฐานโครงเหล็กอยู่แล้วก็เดี๋ยวก็เสียวมาวาง เดี๋ยวเสียวโครงเหล็กมาวางนะครับ เอาฐานมาวาง น้องพลอยไปไหนคะน้องพลอยอยู่นาครับ อยู่ที่นากับแม่เพนเนาะครับเนาะ เดี๋ยววาโนนาก็สิไป เอารถไปล้างนะครับเดี๋ยวเสียรถไปล้างให้บอส เดี๋ยวก็สั่งหน่อยกับเบิ้ง สั่งหน่อยกับเบิ้งถาครับเบิ้งถา แบ่งหน้าที่นะครับตอนนี้ก็สั่งหน่อยก็เป็นหูเป็นตาให้ ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อครับผมเข้ามากดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้บ่าวนอนนา เดี๋ยวตอนนี้ป้าเอารถไปล้างเพิ่นก่อนเพราะว่าบอสเพิ่นสิใช้งานเนาะครับเนาะ บอสจะใช้งานตอนนี้ด้าน ด้านสระว่ายน้ำกะเดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งครับ ด้านสระว่ายน้ำเพิ่นกะ อ่า อันนี้นะพี่น้องเพิ่นกะเฮ็ดโค้งเหล็กโค้งหยังแล้วเดี๋ยวสิพาเบิ่งจะเข้าพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งพี่น้อง สาวนะสวัสดีครับคุณมานิดาขอบคุณหลายๆเด้อครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวนอนนา ชาแนล ขอบกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับช่วงนี้อ่า คือจัง ถือปิดกันนี่ไหมพี่น้อง ฝากพี่น้อง กดแชร์แล้วก็กดไลค์ นี่ครับพี่น้องตอนนี้ก็ เทปูน เทปูนเตรียม เฮ็ดสระว่ายน้ำเนาะครับเนาะก็เป็นฐาน อืมเนี่ยกำลังวางแผน เฮ็ดฐานเฮ็ดหยังตอนนี้ สระว่ายน้ำเยี่ยมมากจ้าบ่าวนอนนากับช่างขอบคุณหลายๆครับ คุณทศพรนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ นี่ก็ หลังคาเนาะถาม อันนี้ก็ถัง ถังน้ำก็เสียวถังเก่านี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวเขาก็เสียวใส่ถังเก่านี่แหละครับ เดี๋ยวก็เสียวถังเก่านี่ขึ้นไป ไว้ห้าน ถังก็ยังโอเคครับ ตอนนี้บอสก็ พักผ่อนนะครับพักผ่อนอยู่บ่ทันได้ตื่นอยู่ ก็ เดี๋ยว จักหน่อยเพิ่นล่ะครับก็สิเที่ยงพอดีครับตื่นไปกินข้าวกับป้าแจ๋ว ป้าแจ๋วว่ากำลังสิเตรียม แนวกินไว้ให้ บอสเนาะครับเนาะพอกินแล้วก็ บอสก็น่าสิออกไปเฮ็ดงานอยู่สารคามเลย น่าจะประมาณนั้นครับพี่น้อง ตอนนี้ สู้ๆว่าท่านช่างน้อย <laughs> ฮะ บอไปเอารถไปล่าง
ล้างรถไปล้าง
ตอนนี้ก็เดี๋ยวเก็บของก่อนพี่น้อง เก็บของเดี๋ยวเขาเสียรถไปล้างเขาตอนนี้ เพราะว่า บอสที่ใส่งานเนาะ รถไปล้างให้เด้อว่าสันวะ เดี๋ยวเก็บของก่อน ปอละเมตร คือเถ่าใช่ปะ ปอละเมตรตื่นแล้ว เก็บของก่อนนะครับตอนนี้ เก็บก่อน ของเก็บก่อน เดี๋ยวจะเอารถไปล้างนะครับ รถ ประจำตำแหน่งฝนก็สิตกเพราะฝนหวังว่า มื้อแลงฝนสิบ่ตกเนาะพี่น้อง หวังว่าฝนจะบ่ตกนะครับพักผ่อนครับตอนนี้ตอนนี้ทีมแดนเซอร์น่าจะไปถ่าอยู่พุ่นแล้วเนาะครับเนาะไปพักอยู่ไกลๆงานพุ่นแล้วบ่ได้เข้ามาเนาะครับทีมแดนเซอร์ โอเคครับตอนนี้ก็ เดี๋ยว โอ้ เรียบร้อยครับพี่น้อง ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวก็สิ เดินทางกันละครับผม เดินทาง ไปล้างรถก่อนนะครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนเด้อครับผม เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวหน่อยเด้อครับ ฮ้อน แดดฮ้อนแต่เว้นเลยครับพี่น้อง โอ้ย รถตู้ไปล้าง รถตู้ไปล้าง ก็ บอดเพิ่นสิใส่งานนะครับก็ต้อง ไปล้างมันโอ้ยฮ้อนครับพี่น้อง ตอนนี้เอารถไปล้าง เอาพี่น้องจังไดกะเอาซ้ำนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สู้ๆครับขอบคุณหลายๆครับ เดี๋ยวซ้ำนี่เอาซ้ำนี่ก่อนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจังไดก็สิมาถ่ายให้เบิ่งเดี๋ยวจังน้อยบอสก็ตื่นแล้วครับผมเดี๋ยวขอโต ขับรถก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวก็เอารถไปล้างให้บอสก่อนจังไดกะฝากติดตามช่องบ่าวนอนนา ชาแนล นะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนเด้อครับผมสวัสดีครับ